สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับโปรแกรม IPS PAYROLL นะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้ทำเกี่ยวกับระบบเงินเดือนนะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับองค์กรนะครับ ตั้งแต่ขนาดกลางขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ที่มีจำนวนพนักงานในหลักพันนะครับ เช่นโรงงานนะครับ อุตสาหกรรมต่างๆนะครับ ครับเมื่อเปิดโปรแกรมนะครับจากหน้าจอเดสก์ท็อปนะครับ ชื่อไอคอน IPS PAYROLL ขึ้นมานะครับ ก็จะมีหน้าจอสำหรับล็อกอินเข้าโปรแกรมนะครับสำหรับเวอร์ชั่นทดลองใช้งานนะครับ ท่านสามารถที่จะเข้าด้วย username admin นะครับ แล้วก็รหัสผ่าน 1234 นะครับ ในส่วนของเซิร์ฟเวอร์ในกรณีที่มีการใช้งานหลายเครื่องนะครับ เราก็จะให้เป็นเวอร์ชันทดลองใช้เป็น local host นะครับ ก็คือเครื่องเดียวนะครับ เครื่องของตัวเองนะครับ แล้วก็คลิกปุ่ม login นะครับ เมื่อเข้ามาสู่หน้าจอเริ่มต้นนะครับ ก็จะเป็นเมนูหลักต่างๆนะครับ เรามาดูนะครับ เริ่มต้นนะครับ เราก็มาตั้งนะครับพนักงานของเรานะครับ ตั้งรหัสนะครับ ตัวในเวอร์ชันนี้นะครับ ในส่วนของรหัสงานก็จะเป็นรหัสพนักงานนะครับ ก็จะเป็นเลขรันนะครับ 1 2 3 4 ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะใส่ชื่อนามสกุลนะครับ เลขบัญชีธนาคารนะครับ ธนาคารนี้ก็เราสามารถที่จะไปเพิ่มได้นะครับ ในข้อมูลตัวอย่างก็จะมีเซตมาให้แล้วอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของประเภทพนักงานเนี่ยฮะเราสามารถที่จะไปเพิ่มได้นะครับ ก็จะมีข้อมูลตัวอย่างประเภทพนักงานหลายประเภทที่เราตั้งไว้ให้นะครับ ในส่วนของค่าแรงนะครับ ค่าตำแหน่งนะครับ เบี้ยขยันนะครับ เราเซตไปได้นะครับ ในระบบ IPS PAYROLL นี้นะครับ เราสามารถที่จะตั้งเป็นกลุ่มนะครับ แล้วก็หน่วยงานซึ่งจะเป็น subset ของกลุ่มนะครับ ในส่วนของตารางนี้ก็จะเป็นประวัตินะครับ ว่าพนักงานคนนี้เคยอยู่ที่หน่วยงานไหนบ้าง มันจะขึ้นอัตโนมัตินะครับ เมื่อเรามีการโยกย้ายหน่วยงานนะครับ เมื่อเราตั้งพนักงานเสร็จแล้วนะครับเรามาดูที่หน้าจอหน่วยงานนะครับนิดหนึ่งนะครับ หน่วยงานนะครับ เราตั้งหน่วยงานขึ้นมาทั้งหมดมีอยู่ 9 หน่วยงานนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลตัวอย่างนะครับ แต่ละหน่วยงานนะครับก็แต่ละกลุ่มนะครับ ในส่วนของด้านซ้ายมือก็จะเป็นกลุ่มนะครับ ส่วน subset ย่อยของกลุ่มก็จะเป็นหน่วยงานนะครับ ที่เราจะตั้งไว้นะครับ อันนี้ในกรณีที่มีองค์กรที่มีพนักงานเป็นจำนวนมากนะครับ ส่วนองค์กรที่มีพนักงานไม่กี่คนนะครับ เราก็จะตั้งแค่กลุ่มกับหน่วยงานแค่หน่วยเดียวนะครับ ส่วนข้อมูลผู้ใช้งานระบบก็คือข้อมูลที่ เรา เซตไว้เพื่อที่จะทำการล็อกอินนะครับ อย่างเมื่อกี้นี้เราล็อกอินด้วยแอดมินนะครับ password 1234 นะครับ เมื่อเราจะเริ่มทำเงินเดือนนะครับ เราก็มาคลิกที่เมนูใบยาวนะครับ ครับแล้วก็คลิกเพิ่มนะครับ ผมลองย้อนไปเป็นข้อมูลเดิมนะครับ เราเลือกหน่วยงานนะครับ เลือกกลุ่มนะครับ แล้วก็เลือกหน่วยงานนะครับ โอเคนะครับ อันนี้จะบอกว่าท่านไม่มีสิทธิ์ใช้หน่วยงานนี้นะครับ เรากลับมาดูที่หน่วยงานนะครับ หน่วยงานนี้ก็จะมีผู้ดูแลระบบอยู่นะครับ อย่างเช่นคุณกูลินนะครับ กลับมาดูที่ ผู้ใช้งานกูลินนะครับ password 1212 นะครับ เพราะนั้น เราก็ต้องเข้าด้วย กูลินนะครับ เดี๋ยวนะครับ กูลิน 1212 นะครับ ครับ แล้วก็ เมื่อเราเข้าด้วยเจ้าของหน่วยงานแล้วนะครับ เราก็ถึงจะ เข้ามายังกลุ่มกับหน่วยงานของ หน่วยงานนั้นได้นะครับ เพื่อที่จะทำใบยาวนะครับ ก็จะเห็นว่า ใบยาวก็จะโชว์นะครับ พนักงานที่อยู่ในหน่วยงานนี้ขึ้นมานะครับ เราก็ใส่ค่าแรงใส่จำนวนวันเข้าไปนะครับ มันก็จะคูณออกมานะครับว่าทำงาน 10 วันนะครับ วันละ 300 เป็นเงินเดือนเท่าไหร่นะครับ คำนวณประกันสังคมหรือไม่นะครับ อัตราส่วนคำนวณประกันสังคมเท่าไหร่นะครับ รวมเป็นเท่าไหร่นะครับ ค่าตำแหน่งมีหรือไม่นะครับ รายได้อื่นๆนะครับ อันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ เราก็สามารถที่ปริ้นใบยาวออกมานะครับ เรียกว่าเป็นใบยาวเพื่อจะมาตรวจสอบก่อนครับ ว่ารายได้นะครับ รายการหักของเขาตรงหรือไม่ยอดคงเหลือเป็นเท่าไหร่นะครับ เมื่อถูกต้องแล้วในเดือนนั้นเราก็จะมาพิมพ์สลิปนะครับ นี่นะครับ หลังจากนั้นมาแล้วครับ เราก็จะเข้ามายังเมนูประมวลผลเพื่อที่จะส่ง นะครับ ไปยังธนาคารนะครับ อันนี้ก็จะมีกำหนดสิทธิ์อีกนะครับ ก็คือผู้ใช้งานที่ชื่อว่า JEAH นะครับ ก็มาดูนะครับว่า คือสำหรับข้อมูลตัวอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลที่ มี พนักงานหลายคน นะครับทำงานนะครับ ร่วมกันนะครับ ซึ่งก็จะมีสิทธิ์เข้าได้ แต่ละหน้าจอไม่เหมือนกันนะครับ เรามาดูนะครับผู้ใช้งานที่ชื่อว่าเจียนะครับ password ก็คือ 7220 นะครับ เราเข้าด้วยพนักงานเจียนะครับ เราก็สามารถที่จะมาประมวลผลเงินเดือนได้นะครับ ในเดือนหนึ่งนะครับ เมื่อประมวลผลเงินเดือนออกมาได้นะครับ เราก็จะรู้แล้วว่า พนักงานแต่ละคนนะครับ มีรายได้เท่าไหร่ ส่งประกันสังคมเท่าไหร่นะครับ อยู่หน่วยงานไหนนะครับ เรามาดูในส่วนของรายงานนะครับ เราก็สามารถที่จะปริ้นรายงานนะครับ ที่จะส่งให้แบงค์ได้นะครับ สามารถที่จะ Export นะครับ เป็น Text File เป็น Excel ได้ด้วยนะครับ แล้วก็ไปคัสตอมไมซ์ไปแก้ไขอีกทีหนึ่งนะครับ หรือว่าพิมพ์สลิปเงินเดือนเป็นหน่วยงานก็ได้นะครับ เราจะเลือกพิมพ์นะครับ บางกลุ่มบางหน่วยงานนะครับ หรือจะพิมพ์ใบยาวต่อเนื่องนะครับ ก็คือใบตรวจสอบเงินเดือนนะครับ นี่ก็เป็นคร่าวๆของโปรแกรม IPS PAYROLL สำหรับทำเงินเดือนนะครับสำหรับองค์กร SME หรือว่าองค์กร ที่มีขนาดปริมาณพนักงานจำนวนมาก เช่นโรงงานนะครับ หากท่านต้องการนะครับ ทดลองใช้งานท่านก็สามารถเข้าไป search ใน เว็บ นะครับ Thaiware ได้นะครับ search คำว่า IPS PAYROLL นะครับ หรือเข้ามายังเว็บไซต์โดยตรงของบริษัทนะครับ Interprogress Solution ได้นะครับ ขอบคุณครับ